วันนี้นะฮะมีภารกิจหลายอย่างที่ต้องทำเลยนะครับ เดี๋ยวตอนแรกเลยเดี๋ยวจะไปที่ร้านก่อนนะฮะไปดูงานแล้วก็ไปนัดแนะกับพี่คนขับรถนะครับ ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปรับโต๊ะ โต๊ะสำหรับร้านอาหารที่เรากำลังจะเปิดนะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่า มีอะไรบ้างวันนี้จะไปเดินดูต้นไม้ที่สวนจตุจักรด้วยนะครับผม ไป ขึ้นรถขึ้นรถกันเถอะ ถึงร้านแล้วตอนนี้นะฮะงานจะเป็นงานระบบไฟฟ้านะครับผมเนี่ยเริ่มเดินไฟแล้วนะครับ ตรงส่วนนั้นจะเป็นห้องครัวนะฮะอ่าแล้วก็เป็นที่นั่งโดยรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีงานอ่า ห้องน้ำนะฮะตอนนี้ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ ตอนนี้ลงถังแซกไปเรียบร้อยแล้วนี่นี่ถังแซกนะฮะแล้วก็รอตู้มาลงตรงนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ คาดว่าตอนนี้จะเร่งให้เสร็จภายใน ไม่เกินสิบวันนะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปที่จตุจักรนะครับไป รับโต๊ะที่สั่งไว้ก่อนที่แผ่นดินไหวอีกนะ นะก็คือสถานที่รับโต๊ะนี้จะอยู่ตรง ข้างๆตึกสตงเลยนะฮะก็ เข้าไปทีไรหดหูทุกทีนะครับช่วงนี้ แต่เห็นบอกว่าเขารื้อใกล้เสร็จแล้วเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพโต๊ะเดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของร้านด้วยว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ตึกถล่มไปแล้ว เหมือนกับต้องปิดการจราจรตรงนั้นไปหลายหลายอาทิตย์เลยเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ไปเดี๋ยวเดินทางไปที่จตุจักรกันนะครับ
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems you.
อยู่ติดกันเลยนะครับระหว่างร้านที่ผมซื้อโต๊ะกับตรงจุดที่เกิดเหตุนะฮะ ตรงนี้ก็จะ มีเจ้าหน้าที่อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเดินไปร้านโต๊ะกัน นี่นะฮะก็จะเป็นตึกข้างๆนี้นะฮะ ที่จะมีขายโต๊ะนะครับ เนี่ยติดกันเลยนะฮะติดกับอาคารสตงเลยนะฮะ ไปดูว่าโต๊ะเราวางอยู่ตรงไหนนะฮะ ถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> นี่นะฮะป้าป้าขายโต๊ะนะครับ
ยัง
กำลังกำลังมาครับ
อ๋อไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้าเข้าซอย
นี่ฮะโต๊ะ โต๊ะเป็นจำนวนมากนะฮะ พาไปดูโต๊ะที่เราซื้อนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง มันก็จะเป็นโต๊ะแนวๆนี้นะฮะ เป็นแบบวินเทจวินเทจหน่อยนะ นี่เป็นแบบข้างในเนี้ยเป็นแบบข้างในนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้อันนี้น่ารักน่ารักนะครับ แต่อันเนี้ยยังไม่ยังไม่ได้ทาแลกเกอร์ เดี๋ยวเราต้องเอาไปทาแลกเกอร์อีกนะครับ มันก็จะเงาเงาแล้วก็ ทนแดดทนฝนนะครับผม เมื่อกี้ป้าเล่าให้ฟังบอกว่า ก็ที่ผมบอกไหมว่าตึกเนี้ยอยู่ติดกับอาคารสตงเลยใช่ปะ จังหวะที่แผ่นดินไหวป้าเขาวิ่งไปข้างหน้า วิ่งไปข้างนอกเสร็จปุ๊บหันไปมองที่ตึกตึกมันถล่มพอดีนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่า ขนลุกพูดไปก็ขนลุกไปนะฮะน่ากลัวจริงๆอ่าไหนๆก็มาถึงแถวนี้แล้วเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศข้างหน้าให้ดูนะฮะว่าตอนนี้ เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างแล้วนะฮะ คือตอนนี้ข้างหน้าเปิดเปิดให้วิ่งตามปกติแล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะกั้นเลนซ้าย ไว้สำหรับให้เจ้าหน้าที่จอดอยู่นะฮะ เนี่ยเขาจะกั้นไปสองเลนเลยนะฮะใครที่ยังมาแถวนี้ก็คือ รถจะวิ่งได้แค่สองเลนนะฮะแล้วก็จะปิดสองเลนนะครับ ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะติดกับที่เราเห็นในข่าวเลยเนาะ นะฮะอยู่ตรงข้าม เจ เจ มอ นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจอีกหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะฮะ ตอนนี้รอคนขับรถมารับโต๊ะ เดี๋ยวพอรับโต๊ะเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าไปที่สวนนะครับ ไปดูต้นไม้ต่อนะฮะเป็นต้นไม้สำหรับการประดับที่ร้านอาหารนะฮะ ตอนนี้นะฮะเรากำลังเดินดูต้นไม้กันอยู่นะครับ ดูดิมีขาตั้งกล้องก็ไม่เอาลงมา เหนื่อยไหม นะเรากำลังจะเดินไปดูต้นไม้นะว่าวันนี้จะได้ต้นไม้อะไรไหมดูทรงแล้วไม่น่าได้
เหมือนฝนจะตกเลยได้ยินเสียงฟ้าครึ้ม
วิ่งเสร็จภารกิจที่ เจ เจ แล้วนะฮะตอนนี้ก็วาร์ปมาอยู่ที่ เดอะสตรีทรัชดานะฮะแวะมาซื้อของหน่อยนะฮะแล้วก็กินข้าวด้วยนะฮะ ตอนนี้สามโมงสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วยังไม่มีข้าวตกถึงท้องเลย จะเป็นลมแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะกินข้าวนะแล้วก็จะกลับไปบ้านเอาของลงนะ ซื้อวันนี้ได้ต้นไม้มาแค่ต้นเดียวแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่ คลองอะไรนะคลองหกหรือคลองอะไรรังสิตนะฮะจะไปดูต้นไม้ใหญ่นะครับ อ่าแล้วก็วันนี้ซื้อดินซื้ออะไรมาเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ว้ามาอยู่แถวรามอินทราแล้วนะครับผม มาที่ตึกหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับบริษัทเลกาซี่นะฮะ สวยมากๆเลยนะฮะตึกนี้มาซื้อของเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วโอ้โหวันนี้นี่ชีพจรรองเท้าไปทั่วเลยนะฮะไปทุกจุดเลยนะครับผม หมดเรี่ยวหมดแรง นี่ข้างในนี้จะมีช็อปนะฮะ นี่สวยไหมสวยไหม สวยนะ ตรงนี้ก็เป็นพวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นสินค้าที่ใช้ประจำนะฮะ นี่นะให้ดูหน้าช็อปนะ วู้ถึงบ้านแล้วครับ โอ้วันนี้เรียกได้ว่าวิ่งทั่วไทย ทั่วกรุงเทพเลยนะฮะ ไปนู่นมานี่ไปนี่มานู่นยาวไปไทยทั้งวันนะฮะ หมดแรงนะครับผม วันนี้รถติดมากเลยติดทั้งวันเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้นะครับ ช่วยส่งสัญญาณให้วีซ่าเห็นหน่อยนะฮะ อย่างเช่นว่าคอมเมนต์ก็ได้ว่า โอเค ชอบ หรือว่ากดไลค์เป็นการให้วีซ่าเห็นนะฮะว่าชื่นชอบคลิปแนวแนวนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวีซ่าก็จะสามารถทำคลิปแนวแนวนี้ได้เยอะเลยนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจที่ดีมากให้ช่อง Viza Channel นะฮะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะฮะว่าเราต้องการสร้างช่องไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเนื้อหาหลากหลายนะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตนะฮะ และก็อย่าลืมมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม คืนพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ